เด้อนั่น
พ่อเมียกัน
เริ่มแล้ว มื้อนี้ออกมากินข้าวทุ่งนา
มุงฮอดต้นนั่น
ดารา
Manow ผมมุงฮอดต้น
มากินข้าวทุ่งนา โอ้ย ทอดปลา
ต้นมันต้นหมากลำไย
ทอดปลาแห้งค่ะ บรรยากาศเถียงนา ข้อยจะเบิ่งตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ผัดหมี่ก็บ่ต้องใส่สีไว้
ตำบักหุ่งกับผัดหมี่ ตำบักหุ่งผัดหมี่
ทอดปลาแห้ง
ฮ้อนฮ้อน
ทอดปลาแห้ง บรรยากาศนี่ บรรยากาศทุ่งนา ทอดปลาแห้ง ค่ะ
น้ำแข็งถุงหนึ่งก็อยู่ได้ 2-3 มื้ออยู่นี่แหละนะ แม่นบ่ซั่นน่ะ ครับ ตู้เย็นนะ โอ้ย จะว่าเดไปเรายังหงายอ้อมไปแล้วคุณก็บ่
อ้อมไปวัดนั่นดอกแล้วนั่นดอกบ่เป็นหยัง
สักหน่อย
ไม่เป็นไร
ตำบักหุ่งแล้วแล้ว สิไปเบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งทุ่งนา
ข้าว เอาข้าวไป ข้าวเจ้า ใครจะกินข้าวเจ้าก็มี
เจ้าก็มี ไอ้เหนียวก็มี
ไอ้เหนียวก็มี
เอา
เดี๋ยวมันสำบายเด้อ มันบ่น่าจะว่าจะหุงข้าว
แซ่บบ่
ไปสืบ ไปสืบมันหลาย
ไฟมันก็อาบันอยู่
ครับ
เขาเคยใส่มา
ครับ
ฉันก็บ่ที่ละดอกมันว่าเขามีไฟ มันแต่จังสิเอาเตาแก๊สออกมา อันนี้มันมีไฟ เตาแก๊สอยู่ป้าอ้อยอันหนึงได้เนาะ เป็นครัวหนึ่งได้ ไปจังซี่เอาของขึ้นไปเก็บเข้าบ้านแม่นบ่
เตรียมการ
แล้วก็ของที่คุณไปตั้งเสียผ้าได้ไง
เบิ่ง
เดี๋ยวลงล้าง
เออ ร้านนี้ของเฮ็ด
บรรยากาศทุ่งนา
ใส่น้ำตาล ผัดหมี่บ่มีน้ำตาลนะสิแซ่บ
โอ้ มันคนละคนเนาะ ย่างก็ได้ เอาขึ้นไปเลย อีหล่าขึ้นไปทางนั้น
เนี่ยหัวเด็กอยู่เนี่ย ซื้อมาซื้อน้ำผมเรื่องหัวหน้า
มาเซ็นเอาเลย
แซ่บบ่
งวดว่าหันขายได้ 6,000 กว่าบาท
สิพา
ขายให้เจ้าเดียว
สิพาเบิ่งทุ่งนา
คนคนเดียวเหรอ นี่ไปถือ เอาเงินมาให้มาแลงงานนี่ เอาไปให้ อบต. เบียบมื้อเช้านี้ คนไหน อบต. เบียบอ่ะ บ่ อันนั้นน่ะ กายเหตุได้เป็นหัวเลขนะ ซื้อครับ เป็นคนซื้อ
บรรยากาศทุ่งนา ข้าวกำลังเขียว
นี่ งามเลย บ่เด้เนี่ย หมื่นกว่าพุ่นเด้เนี่ย
เถียงนาน้อย
ก่อนนะคะ กินไปเรื่อยๆ นะคะ
ถือก็มี
อันเถียงนาลุง
เราหางเสียเราก็ถือ
เลยมาเล่นนำลาว เลยตำบักหุ่งสู่กิน มาใส่ มาใส่ข่อย
หลานได้กินกับหยังกับปลาแห้งสิ
อันนี้บ่ต้องสงสัยว่าคืออีหยังนี่นะ แนวดักแมง ไฟจ้ะ ยามมื้อคืน มันสิตกลงมาใส่นี่ มันก็สิลงมากะละมัง แต่ว่าต้องเอาน้ำใส่ก่อน มันก็สิมีแมง แมงกินูน แมงอีหยังอะนะ
แต่งเอาผ้าเด้อ แต่งไว้เนี่ย กินข้าวแล้ว
หน่อไม้ หน่อไม้ออกเลย
เป็นหยังสิได้นุ่งไสซั่นน่ะ
มาใหม่
น้องเด้
ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
เอาให้ไปอยู่พุ่นเลยเนาะ
มีสิกินตำบักหุ่งก่อนที่น่ะ
ว่าให้กลับมาพี่อีกเดียวน่ะ
สวัสดีค่ะ